ช่วงสุดท้ายครับกับประเด็นที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับอีกหนึ่งปีกับผลงานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับที่เราได้ขับเคลื่อนไปนะครับในสองช่วงที่ผ่านมาเราก็นำเสนอกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ ในประเด็นนี้นะครับเราก็ มีการ
องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรานั้นนะครับก็ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราเทิดทูนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ ครับ
และก็องค์พระราชินีนะครับซึ่งเรารายการเรานะครับก็ได้ร่วมเทิดพระเกียรตินะครับที่สถานี
ครับ ครับ ก็
เอ็น บี ที
ครับก็วันนั้นผมได้ร่วมอ่านอาศิรวาทนะครับถวายพระพร
นะครับ ครับ
ในช่วง สิบสอง สิงหานะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจขององค์กรเครือข่ายเราแล้วก็สมาชิกพร้อมทั้งที่ปรึกษาในวันนั้นด้วย
ในภาพที่เห็นนะครับมีทั้งสมาชิกและที่ที่ปรึกษาหลายๆท่านมาร่วมกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรานะครับ
ครับ ครับ เสียดายวันนั้นคุณโรจนศักดิ์ติดภารกิจสอนอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ใช่ฮะ ครับ
นะครับก็อย่างที่คุณโรจนศักดิ์บอกครับว่าองค์กรเราเทิดทูนสถาบัน นะครับพระมหากษัตริย์นะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารของ เอ็นบีที
เอ็น บีที
นะครับ
นะครับ
พี่พรอับสรนะฮะท่านก็ให้ความกรุณากับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับ
ผมเห็นในภาพแล้วผมปลื้มนะครับว่า
ปลื้มนะฮะ
เราก้าวมาหนึ่งขวบ
ครับ
ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าองค์กรใดเลย
ครับ จริงๆเมื่อก่อนองค์กรเราเนี่ยได้เข้าร่วมกับงานถวายพระพรที่เวทีสนามหลวงนะฮะแต่พักหลังเนี่ยเราภารกิจเราเยอะนะครับก็เลยทำให้เราไม่ได้เข้าร่วมตรงนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรครับเราก็มาร่วมแสดงความจงรักภักดีผ่านทางสื่อ
นะครับ ครับ ครับ
นะครับทาง ที วี เอ็น บี ที
แล้วองค์กรเราเองยังเข้าร่วมนะครับในเรื่องของ
ครับ
สมาคม นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของมูลที่เยาวชนเก่ง
ครับ
นะครับที่คุณไชยนิรันดร์ได้เข้าร่วมไป
ครับ
นะครับ
นะครับเราก็ร่วมกันตรงนี้นะครับ
ใช่
ครับกิจกรรมต่อไปนะครับที่เราได้ทำเนี่ยก็คือผมได้ถูกเชิญนะครับเข้าร่วมงานแจกรางวัลไทย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องถิ่นดีเด่นครั้งที่สิบสี่นะครับประธานในพิธีก็ท่านนายอำพลเสนานรงค์นะครับองคมนตรีท่านก็เป็นประธานในพิธีให้นะครับ ในวันนั้นก็ต้องดีใจครับว่า ดูจากประวัติแต่ละคนเนี่ยของผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีผลงานดีจริงๆถึงได้รับรางวัลตรงนี้เราก็ถือว่าเราก็สนับสนุนนะครับ ให้เกิดรางวัลดีๆแต่จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ถูกเชิญอีกอันนึงก็เป็นกิจกรรมผู้บริหารดีเด่นนะฮะ
ฮะ
ก็มีระดับสปช.ประธานสปช.เนี่ยก็เข้าไปรับรางวัลด้วย
แล้วแล้วเมื่อไหร่ว่าคุณจะไปรับกับเขาได้บ้างคุณไชยนิรันดร์ฮะ
ผมน่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังตลอดนะฮะไม่เคยทำอะไรสำเร็จแล้วก็ไม่เคยทำอะไรได้ให้กับตัวเองเลยแต่ทำให้คนอื่น
แล้วฮะ เราปิดทองเราปิดทองหลังพระเราก็ภูมิใจแล้วนะฮะ
ปิดทองหลังพระตลอดนะฮะเหมือนกิจกรรมต่อไปนะฮะนะครับเราก็
อืม เป็นเรื่องของพระเจ้าเหมือนกันนะ
ไม่ใช่อย่างนะอย่างอาจารย์โรจนศักดิ์นะฮะ
ยังนะ ครับผม
ก็ขอพูดนิดนึงนะฮะทางสปชเราก็ได้ถูกคัดเลือกนะฮะ
ฮะ
ให้สมัครสปช บอกแล้วไงเราอยู่ปิดทองหลังพระ
อ๋อ คือผมไม่อยากผมพยายามข้ามนะคุณไชยนิรันดร์เนี่ย
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจเพราะอย่างนี้
คือ คือเหรออ่ะเชิญครับเชิญ
ฮะ คือใครไม่สำคัญเราไม่รู้นะแต่เราถือว่าเรามีคุณค่าแห่งความดีและอย่างน้อยก็คือ
ครับ
องค์กรที่ส่งผมกับคุณกิติพัฒน์ชัยราชเนี่ยลงสมัครเนี่ย
ปลื้มเลยอ่ะ
ท่านให้ความสำคัญตรงนี้นะครับเพราะถ้าไม่ให้ความสำคัญเนี่ยเราก็คงคือถ้าเกิดเราไม่มีคุณงามความดีเนี่ยเขาคงไม่พิจารณาส่งเราสองคนนะครับก็ผมก็ส่งใน
ถูกต้องใช่ใช่
ในภาคสังคมนะครับในนามมูลนิธิเยาวชนคนเก่งในโครงการด้วยรักและห่วงใยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับคุณกิติพัฒน์ชัยราชท่านก็ลงในด้านอื่นๆในนามมูลนิธิ
อ่าของพุทธ
พุทธ
ธรรมะ
พุทธธรรมะนะฮะท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับผมก็ไปสมัครครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้ผมลงสมัครสวครับแต่ก็ไปผิดกติกาก็เลยทำให้
ครับผม
ถูกตัดสิทธิ์เพราะเนื่องจากดันลาออกจากพรรคการเมืองเนี่ยยังไม่พ้นห้าปีตามกติกา
ไม่เป็นไรถึงแม้ไม่ไม่มีสวตอนนี้ท่านก็เข้าสู่สถานการณ์สวแล้วเริ่มสูงวัยนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายที่
สูงวัย ฝากไว้ก่อนนะอาจารย์โรจนศักดิ์
ที่องค์กรเรานะครับ
ยังไม่ใช่ประเด็นสุดท้าย
เอ้าประเด็นสุดท้ายแล้วเวลาอีกไม่กี่นาทีนะอ่า
ยังยัง ยังเหลืออีกสองประเด็นนะฮะ ก็คือเรา
พูดเล่นนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เงียบ
นะครับเป็นหนึ่งในองค์กรเครือข่ายชาวพุทธ
ครับ
แห่งประเทศไทยนะครับหรือที่เรียกย่อๆว่าอพทห้าสิบหกนะครับวันนั้นเราก็ร่วมจัดงานพิธีพิธีถวายสักการะฉลองพระชันษาชาตการนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆสังฆราชนะครับสกลสังฆมหาปรินายกนะครับในวันนั้นก็จัดร่วมกับสำนักงานเลขาวุฒิสภานะครับและก็องค์กรเครือข่ายชาวพุทธอีก ห้าสิบหกสิบ องค์กรเครือข่ายนะครับก็ในช่วงเช้าก็มีการเสวนาในเรื่องพระพุทธศาสนากับการปฏิรูปประเทศนะครับ
ครับ
ผู้ร่วมเสวนาก็คือพระเทพวิสุทธกวีแล้วก็ อดีตสมาชิกวุฒิสภานายธีระสุวรรณกุลแล้วก็พลเอกธงชัยเกื้อสกุลประธานองค์กรเครือข่ายชาวพุทธแล้วก็ผมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วส่วนหลังจากที่เสวนาเสร็จเนี่ยก็ได้รับ พระมหากรุณานะครับจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชท่านก็มาเป็นประธานในการ จัดงานในวันนั้น
งานนี้เนี่ยนะครับต้องขออนุญาต
ครับ
คุณไชยนิรันดร์นะผู้ชมทางบ้านองค์กรเราก็ได้นำนะครับบัตรอาหารผลไม้นะครับไปร่วมไปแจก
ใช่ใช่ครับก็คือเรานะครับทางองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราแล้วก็คุณหนึ่ง
ถูกไหม ใช่ นะฮะ
คุณหนึ่ง
ที่ปรึกษาองค์กรเรานะครับมูลนิธิธรรมะ
ครับแล้วก็ท่านก็ไปในนามมูลนิธิ
ใช่
พุทธธรรมะด้วยนะครับท่านก็ได้นำ
ใช่
ขนมหวานไปส่วนองค์กรเราเราก็จัดผลไม้ไปซึ่งเราคิดว่าคนร่วมงานเนี่ยน่าสักประมาณ
ใช่
หกเจ็ดร้อย คนเราก็จัดผลไม้ไปหลายร้อยโล สามร้อยโลไม่พอครับ
ไม่พอ ประเดี๋ยวเดียวฮะ
ทุกคนบอกว่าครึ่งชั่วโมงหมดเพราะว่าชาวบ้านเดินมาจากเดินทางมาจากต่างจังหวัดในหิวนะครับพอมาถึงก็ทุกคนก็เลยอยากจะทาน เจ้าหน้าที่คือทีมงานของพวกเราน้องๆในองค์กรเนี่ยก็เลยบอกพี่ผมยังไงก็ขออนุญาตแจกนะเพราะถ้ารอไม่ได้ชาวบ้านก็หิวเราก็บอกแจกไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมกันส่งเสริมสถาบัน ศาสนา
ผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่นะ
ครับ เด็กก็เยอะครับอาจารย์
อายุ อายุค่อนข้างที่พอสมควรเลย
และที่สำคัญแต่ได้ผมลืมหยิบรูป ที่ทุกคนนั่งกับพื้นเยอะมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าที่นั่งในห้องประชุมรับได้ประมาณหกร้อย
แสดงว่าคุณเห็นแค่ตัวนั่งข้างบน
โทษครับถึงเวลาพิธีเนี่ยผมก็นั่งกับพื้นฮะ
ครับผม อืม
ก็มีรูปผมนั่งกับพื้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญกับแขกผู้มาร่วมงานก่อนเพราะเราถือว่าประชาชนเนี่ยมาจากทางไกลแล้วก็ทุกคนก็เป็นสายบุญทั้งนั้น
ครับ นี่แหละคุณไชยรันท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
อีกหนึ่งปีกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรา
ครับ อันสุดท้ายที่เราได้ทำล่าสุดนะครับก็เราได้ร่วมอัดเทปอัศรวาทถวายพระพรนะครับเป็นวันที่สำคัญที่สุดของปวงชนชาวไทย
นะครับ ก็คือวันที่ห้าธันวามหาราช
นะครับ ก็คือวันที่ห้าธันวามหาราชนะครับ
ครับผม
เราก็ถวายพระพรที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง เอ็น บี ที เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นปลาบปลื้มนะฮะ แต่เสียดายว่า ผมไม่ได้อัดวิดีโอในวันนั้นไว้ก็เลยทำให้ เราไม่มีโปรไฟล์เก็บไว้ในกิจกรรมแต่ถ้าถือว่ามีรูปภาพแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของกรรมการเรา
อีกหนึ่งปีต่อไปเราจะทำอะไรดีคุณไชยรัน องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรามองอยู่แล้วที่เห็นอยู่แล้วเนี่ยคือที่จะขับเคลื่อนต้นปีหน้า
ต้นปี ต้นปีเราทำแน่นอนนะฮะในการขับเคลื่อนในการ
ก็คือ เรื่องของตรวจสอบ สวรส
เฮ้ยผมไม่ได้ตรวจสอบเลยผมปักธงเลยฮะ
เอาปักธงเลยใช่ไหม
ครับเราต้องปลดรัฐมนตรีช่วยให้ได้นะฮะ
อ๋อติดธงลบเลยนะ
ท่านอย่าลืมนะว่าหลังจากปีใหม่ไปเนี่ยคสช.ต้องประเมินรัฐมนตรีทั้งหมดแล้ว
ผมเห็นด้วยนะ
มันมันถึงเวลาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่องค์กรเราเนี่ยจะต้องปกป้องคนที่ทำความดีในเรื่องการต้านทุจริตคอร์รัปชันและถูกรังแกเราต้องช่วยกัน
คือคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องติดตามเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าในแพทย์สมเกียรติเนี่ยนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติเนี่ยโดนปลด
ครับ ครับ
โดยมติของครม.
ถูกต้องฮะ
นะครับแล้วรัฐมนตรีช่วยเนี่ยเป็นผู้ยื่น
อือฮึ
นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยปปช.คุ้มครองเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกกันยังไง แล้วสื่อเองก็ช่วยกันนะครับ
ผมก็ว่างานนี้มันก็เป็นโอละพ่ออีกแล้วล่ะเพราะว่า
เพราะว่าคุณไชยรันขึ้นพูดก่อนแล้วว่าการผ่านมติเนี่ยก็อย่างที่เราบอกว่าเลขาครม.จริงๆน่าจะตรวจสอบก่อน
ครับ คือมันเคยมีเคสนะฮะของคดีทุจริตใหญ่นะครับ
ครับ
เอายกตัวอย่างคลองด่านเนี่ยที่เราผ่านกันมา
ครับ
เอ่อก็มีการนำเป็นวาระเพื่อทราบกับรัฐมนตรี
งบเป็นหมื่นล้าน
ครับ แต่ตรงนั้นเนี่ยถามว่าผมเข้าใจว่าวาระเพื่อทราบเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงท้ายของการประชุมครม.แล้วเหมือนกับทุกคนอยากที่จะลุกนะฮะแต่พอเป็นประเด็นแค่เพื่อทราบเนี่ยก็ถือว่าให้เกียรติกับตัวรัฐมนตรีเองคุณก็รับผิดชอบในงานที่คุณทำ เองนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้ผมถึงบอกว่าผมได้ปลดรัฐมนตรีช่วยอีกแน่นอนเพราะช่วงก่อนเราก็เคยได้ร่วมมือกันในการปลดรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานมาแล้ว
แต่สงผมสงสัยนะคุณไชยรันท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยข่าว หนังสือพิมพ์ก็ลงนะฮะ
ครับ
แต่ท่านพลเอกประยุทธ์กลับไม่พูดถึงนะเท่าที่ควรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า หรือว่ามันมีผลกระทบ
มันมีอยู่สองอย่าง มันมีอยู่สองอย่างอันที่หนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะเกิดทำให้เกิดผลกระทบกับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้ นะครับ
เพราะว่า
อ่ะเกิดการทุจริตแล้วคุณก็ไม่ได้ตรวจสอบอย่างดีแล้วคุณก็ไปปลดพอไปปลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ผลงานของครม.ชุดนี้เสื่อมเสียด้วย
ข้อผิดพลาด ถ้ากับปปชตีแสกหน้าไหมฮะ
แน่นอนครับงานนี้ผมว่าไม่ใช่ตีอย่างเดียวว่าเตะก้นเลยฮะงานนี้
และ
ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ
ครับผม
นะฮะบางอย่างเราอาจจะพูดรุนแรงไปนะฮะแต่มันเป็นเรื่องจริง
มันก็ต้องในเมื่อในเมื่อท่านพลเอกประยุทธ์นายกบอกแล้วว่าคอร์รัปชันรู้ที่ไหนเราต้องตัดทันที
ครับ ท่าน ตัดก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าท่านนายกจะตัด
กล้าเฉือนอย่างที่คุณไชยนิรันดร์พูดไหม
ผมว่าไม่กล้า นะครับแต่น่าจะจะเป็นจังหวะที่ดีครับเพราะอย่างที่ผมบอกอะพอสามเดือนเนี่ย ก็ต้องมีการประเมินรัฐมนตรีแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยก็ทราบอยู่แล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะดีแล้วก็เราก็ต้องติดตามทางคุณหมอด้วยว่าการที่ท่านไปให้ข้อมูลไต่สวนใน
ศาลปกครองแล้วเดี๋ยวท่านก็ต้องไปปชอีก
ศาลปกครอง ถ้าศาลปกครองรับขึ้นมานะโอ้โหงานนี้นะผมบอกให้เลยว่า เก้าอี้รัฐมนตรีร้อนยิ่งกว่าไฟ
ทั้งชุดเลยเหรอ
คนเดียวดีครับรัฐมนตรีช่วยนะครับรัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยผมก็ยังดูว่าหลายท่านก็ยังทำงานนะฮะบางท่านอาจจะขาดประสบการณ์เพราะว่า
อ๋อ
จากประสบการณ์ที่ผมอยู่การเมือง
อ่ะแล้วผ่านมติมันผ่านมติเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วทั้งทั้งชุดนี้จะรับผิดชอบยังไงฮะเรียนถามนิดนึง
อย่างที่ผมบอกไงฮะว่าถ้าเป็นเรื่องที่เพื่อทราบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นวาระหลัก นะครับ
เป็นวาระจรไป
เป็นเป็นถือเป็นเป็นวาระแค่แจ้งให้ทราบไปอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนก็รีบแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ตัวรัฐมนตรีเองที่นำเสนอเข้าไปเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบในการทำงานของคุณมันเหมือนว่าอาจารย์ทำอะไรมาบ้างแล้วแค่มาชี้แจงในห้องประชุมว่าอาจารย์ทำอะไรแล้วมาในห้องประชุมเท่านั้นเองทุกคนก็ถือว่ารับรู้รับทราบเท่านั้นเอง
จะจะทราบรู้เฉย ต่างชาติให้ความสำคัญนะ
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับชาตินะเพราะว่าผมมองว่าขนาดเขาบินมาตรวจสอบถึงเมืองไทย
ใช่ ฟันธงเลยออกหนังสือเลยว่ามันมีทุจริต
ฟันธงเลย ครับแต่เมืองไทยดันไม่ให้ความสำคัญตรงนี้
เขาไม่รู้
เจอแน่ฮะเจอแน่
เจอแน่นะฮะ
ครับเจอองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราแน่แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าพร้อมที่จะขับเคลื่อน
ครับ
นะครับ หลังปีใหม่เจอกัน
ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากผู้ผู้ชมทางบ้านและคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับก็คือ
ครับ
ทำสิ่งดีๆก็คือช่วงนะครับสวดมนต์ไหว้พระข้ามปี
สาธุเดี๋ยวนี้รู้สึกจะเริ่มแก่แล้วนะฮะ
อ่าก็ธรรมดาครับเข้าสู่วัยห้าสิบนะครับก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราก็อย่างที่บอกว่าเราให้ความตระหนักในเรื่องของการตรวจสอบทุจริตและให้ความสำคัญกับประชาชน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ การไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับก็คงต้องฝากพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
ครับ
นะครับ มีศีลธรรมแล้วก็เมาแล้วอย่าขับไอ้เรื่องนี้อันตรายเหมือนกันนะครับฝากด้วยนะครับ
เอาไม่เมาไม่ขับแล้วจะกลับบ้านได้ไงหรอ
เอาอันตรายอุบัติเหตุครับท่าน
<laughs> นะครับ
เออ
แล้ว <laughs> ไปไม่เป็น
ไปแสดงว่าขับประจำเลยเนี่ย
ผมผมพักหลังผมเมาผมไม่ขับฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยดื่มเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
จะ ครับดีละดีละ
ผมจะดื่มน้ำเก๊กฮวยเป็นหลักฮะ
เก๊กฮวยนะ
นะฮะเก๊กฮวยฮะนะครับ
นึกว่าน้ำองุ่นดอง
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็เดินทาง
<laughs> ครับผม ครับผม
กลับจากการเที่ยวกลับจากการกลับบ้าน
ครับ
ปลอดภัยนะครับครอบครัวอบอุ่นแล้วก็หลังจากปีใหม่เรามาร่วมกันต้านคอร์รัปชันต่อไปกับ
ครับผม
องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องกลับลาผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ